ราดได้เลย อืมอืม เครื่องอยู่ด้านล่าง นี่ไง ก็สวัสดีครับ ลูกถ่ายแม่ทำนะครับผมวันนี้ เราจะทำเมนู ยำไก่แซ่บนะครับ คือพอดีเมื่อวาน ไปกิน เค เอฟ ซี มาแล้วไก่มันเหลือ ประมาณชิ้นนิดๆนะครับผมก็เลย เรามาทำยำไก่กรอบแซ่บดีกว่านะฮะส่วนผสมนะครับไม่ยากเลยเรามาทำน้ำยำกันก่อนนะครับ มะนาวครับ มะนาว ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ อืมสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะ หนึ่ง เราคานี่เลยนะครับผม พริกป่น ที่ป่นตามความเผ็ดได้เลยนะครับ นี่แหละสุดแซ่บ คั่วเองด้วย น้ำตาลทรายนะครับ อืมคนทุกอย่าง คนทุกอย่างให้เข้ากัน นี่นี่หมุนเลยพี่ หมุนเลย หมุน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  สิเบิ้ง <laughs> ได้เว้ย หอมแดงนะครับ แล้วก็ต้นหอมกับไอ้ผักชีฝรั่ง ซอย ใส่เลย ข้าวคั่วจะใส่ที่หลังนะครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะไม่มีเดี๋ยวมันข้าวคั่วจะดูดน้ำไปหมด อืม พระเอกลงได้ครับ นั่นก็คือไก่กรอบทำ ตวบ นี่ นะงั้นมันกันเหลือ ไก่เหลือเหลือเนี่ยทำง่ายๆ คลุกเคล้าครับ อืม ข้าวคั่วสักหน่อย ไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อือหือ เสร็จแล้วครับ ตักใส่ข้าวได้เลย ข้าวมาแล้วครับ คลุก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 เอา ราดได้เลย อืมอืม เครื่องมันอยู่ด้านล่าง นี่อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ข้าวยำไก่กรอบแซ่บ แน่นอนนะครับ นี่ ลูกถ่ายแม่ทำลาไปก่อน กดกระดิ่งรอกดติดตามได้เลยนะจ๊ะ และจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ